ใครจะไม่มีความสุขบ้างถ้ามีเงินมากขนาดนี้ แต่ถ้าฉันบอกว่าพวกคนรวยบางครั้งก็ใช้ชีวิตลับๆมากด้วยความลับดำมืด จนทำให้เราขนลุกเกรียวล่ะ ไงฉันแคนดี้ วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องตอนที่เจอคนรวยแบบนั้น และมันพลิกชีวิตฉันได้ยังไง ฉันเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่ยังเล็ก และต้องหัดเอาตัวรอดในบ้านเด็กกำพร้า ผ่านไปแต่ละวัน ฉันมองเด็กคนอื่นๆโดนอุปการะไป ไม่มีใครเลือกฉันเลย อย่างน้อยเพื่อนตัวฉกาจนาโอมิก็มีโชคไม่ดีเหมือนกัน ที่บ้านเด็กกำพร้ามีของเล่นไม่พอสำหรับทุกคน ผลที่ได้ก็คือเราชอบทะเลาะกันเหมือนหมาแมวกัดกันประจำ เอาคืนมานะ ไม่ นี่ของฉัน วันหนึ่งคู่แต่งงานมาที่บ้านเด็กกำพร้า อยากจะอุปการะเด็กผู้หญิงอายุเท่าเรา นาโอมิอยากให้พวกเขาเลือกเธอ แล้วรู้ไหมเธอกำจัดฉันที่เป็นคู่แข่งยังไง เธอขังฉันเอาไว้ในตู้ที่มีแต่ผัก แต่ฉันออกมาได้แล้วก็สั่งสอนเธอ หนูใจดีแล้วก็ว่าง่ายนะคะ เธอโกหก นาโอมิใจร้ายที่สุดในจักรวาลเลย เงียบไปเลยนะ เราพุ่งใส่กันแล้วก็กลิ้งลงบนพื้นต่อหน้าคู่รักนั่นเลย เราไม่อยากจะอุปการะเด็กมีปัญหาหรอกนะ ผลก็คือพวกเขากลับไปแล้วเราก็โดนดุชุดใหญ่จากผู้ดูแลบ้านเด็กกำพร้า พวกเขาอยากจะอุปการะพวกเธอทั้งคู่ แต่พวกเธอทำลายโอกาสที่มีครอบครัวไปแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็ยิ่งเกลียดกัน เราแบ่งห้องที่อยู่ด้วยกันตรงกลาง แล้วก็ไม่ล้ำเข้าไปในเขตของอีกฝ่ายด้วยค่ะ เวลาผ่านไปแต่ชีวิตฉันก็ไม่เปลี่ยนไปนัก ตอนที่ฉันอายุ 17 ฉันก็หมดหวังที่จะมีครอบครัวหรือว่าบ้านแล้ว วันหนึ่งเด็ก6 ขวบที่ชื่อว่าลูอิสมาอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า เธอกลัวมากๆเพราะว่าเพิ่งเสียพ่อแม่ไปได้ไม่นาน ตอนเด็กๆ ฉันก็เจอเรื่องเหมือนเธอมา ฉันก็เลยรู้ว่าเธอรู้สึกยังไงและพยายามอยู่ข้างๆ วันหนึ่งฉันเห็นเด็กคนหนึ่งพยายามแย่งตุ๊กตาหมีของเธอ ลูอิสจับมันเอาไว้แน่น จนของเล่นขาดจากกัน ฉันไล่เจ้าเด็กเกเรออกไปแล้วก็พยายามปลอบลูอิส ปรากฏว่าของขวัญนั่นเป็นของขวัญจากพ่อแม่เธอ มันก็เลยมีความหมายมากๆ ยิ่งตอนนี้พ่อแม่เธอไม่อยู่แล้วด้วย โอ้หนูจ้าฉันเสียใจด้วยจริงๆนะฉันซ่อมให้นะ ฉันวางตุ๊กตาเอาไว้ในห้องแล้วก็ไปหาด้ายกับเข็ม แต่พอกลับมาอีกทีตุ๊กตาก็หายไปแล้ว หาตุ๊กตาน่าเกลียดตัวนั้นน่ะเหรอ ฉันทิ้งไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันอยู่ห้องฝั่งฉันน่ะ เฮ้ยสักวันฉันจะโยนเธอทิ้งบ้าง ฉันวิ่งไปที่จุดทิ้งขยะ แต่รถขยะเพิ่งเก็บขยะออกไปหมด โอ้ยบ้าเอ้ย สายไปแล้ว และฉันหยุดมันเอาไว้ไม่ได้ด้วย ฉันรู้ว่าลูอิสต้องเสียใจแน่ถ้ารู้เรื่องนี้ ฉันก็เลยไปที่ร้านของเล่นเพื่อซื้อตุ๊กตาหมีที่เหมือนกัน แต่มันก็แพงจนฉันซื้อไม่ไหว ฉันลองคิดดูแล้วก็ตัดสินใจขโมย บ้าเอ้ย แบบนี้มันผิดนะ แต่แบบนี้ลูอิสก็จะมีความสุขอะ อย่าทำแบบนั้นนะ คุณจะโดนจับแล้วก็ลำบากหลายอย่างเลย ไหนไหนไหนเราเจออะไรล่ะเนี่ย อันธพาลรุ่นเยาว์เหรอ ฉันหนีจากปัญหาได้เก่งพอๆกับการหาเรื่องใส่ตัว ฉันก็เลยรีบทำตัวเป็นเด็กน้อยใส่ซื่อ คุณคะหนูไม่ได้ขโมยนะ พ่อแม่หนูอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพวกเขาจ่ายให้ ฉันชี้ไปที่ครอบครัวแบบสุ่มๆ แล้วยามก็ยิ้มแบบไม่เชื่อ จริงเหรอ มาดูกัน ขอโทษนะครับ ลูกคุณหรือเปล่าเนี่ย พวกไฮโซนั่นปลายตามองฉันแล้วก็ขำลั่น ล้อเล่นหรือไงเนี่ย ดูเสื้อผ้าซ้อมซ่อที่เธอใส่สิ แล้วดูเราก่อน มีข้ออ้างอะไรไร้สาระอีกเมื่อ ไม่มีค่ะ นี่ตุ๊กตาหมีค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันเดินเศร้าออกมาจากห้าง แต่ก็ไม่ทันก้าวต่อไปได้ไกล ก็มีคนที่ดูเหมือนกับสายลับมาจับแขนฉันเอาไว้ นี่เจมส์บอนด์เกรดมิลเลอร์ ปล่อยฉันเลยนะ ฉันได้รับคำสั่งให้พาไปดาดฟ้า ฮะ อะไรนะ เขาลากฉันไปที่ดาดฟ้าห้างที่มีลานจอดฮอฉันจำครอบครัวที่นั่งอยู่บนนั้นได้ เธอชื่ออะไรอ่ะ เทเลอร์สวิฟค่ะ โกหกง่ายเหมือนกับขโมยของเลยนะ ก็ได้ก็ได้ หนูแคนดี้พาเมอร์ คุณต้องการอะไรอ่ะ เราเป็นฝ่ายถามต่างหากแล้วทำไมถึงพยายามขโมยของเล่นล่ะ หนูอยู่บ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ไม่มีเงินเลยเลยขโมยของให้เด็กคนนึงอะพวกเขามองตากันดูมีเลสไนตอนที่ได้ยิน น่าสงสัยมากเลยนะเนี่ยเธอกำลังจนตรอกแล้วก็มีแรงจูงใจนะ เหมาะเหม็งเลยบอดี้การ์ดของพวกเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วก็บินออกไป ฉันเกาหลังหัวแบบงงๆ เรื่องอะไรกันล่ะนั่น พอฉันกลับมาที่บ้านก็เห็นนาโอมิเก็บกระเป๋าหน้าชื่น สงสัยไหมจ๊ะว่าทำไมฉันมีความสุขอะแหมไม่รู้เลยจริงๆนะ ตระกูลแรมซี่อุปการะฉัน พวกเขาเป็นมหาเศรษฐีฉันจะออกจากกองขยะนี่พรุ่งนี้ นั่นทำให้ฉันเสียอารมณ์เลย นาโอมินิสัยเสียจะตาย ชีวิตนี้ไม่เคยทำอะไรดีๆ ทำไมถึงโชคดีกันนะ แย่ชะมัด เช้าวันถัดมาเด็กทุกคนออกไปข้างนอก เพื่อมองนาโอมิและครอบครัวใหม่มารับไป ลาละนะพวกขี้แพ้ แคนดี้ตุ๊กตาหมีของหนูล่ะคะ ฉันพยายามคิดคำโกหกแต่ว่าตอนนั้นเองก็มีรถบรรทุกขับมาที่บ้านเด็กกำพร้า แล้วก็เทของเล่นมากมายบนสนามหญ้า เด็กๆทุกคนพุ่งเข้าไปอย่างมีความสุข ลูอิสเจอตุ๊กตาหมีที่ดูคล้ายของเธอมาก แล้วฉันก็เห็นรถหรูมาจอดใกล้ๆ คู่รักเศรษฐีที่ฉันเจอเมื่อวันก่อนเดินลงมา นี่ฝีมือคุณเหรอ ใช่แล้ว เธอต้องการตุ๊กตาหมี แล้วเราก็รวยเกินจะให้ของเล่นใครแค่อันเดียวนะ เราก็เลยซื้อทั้งร้านเลยอ่ะ พวกคุณเป็นใครเนี่ย เราก็คือคิงส์ลีย์เป็นอภิมหาเศรษฐีมารับเธอ ฉันช็อกมากจนขยับไม่ได้เลย มีเพียงคำถามเดียวที่วนเวียนในหัวฉัน พวกเขาเลือกฉันทำไมเนี่ย2-3 วันหลังจากนั้น ฉันก็เก็บของแล้วก็มาบอกลาลูอิส ไปแล้วเหรอ จ้า แต่ว่าพี่จะกลับมาหาเธอนะ พี่กลิ่นเหมือนกับคุกกี้โฮมเมดเลยอะหนูจะคิดถึงพี่นะ พี่ก็จะคิดถึงเธอจ้ะ พวกคิงส์ลีย์ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับฉัน มันพาฉันไปที่คฤหาสน์หลังโตที่ดูเหมือนกับวังมากกว่า ว้าว พวกคุณอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ก็ส่วนใหญ่ละ เรามีบ้าน15หลังทั่วโลกเลย จริงๆ16ค่ะ ฉันซื้อบังกะโลที่เอลฟ์เมื่อวานนี้ โอ้โอเคที่รัก พ่อแม่บุญธรรมของฉันและพี่สาวใหม่แคโรไลน์ดูเป็นมิตรมาก เรียกว่าดูเป็นมิตรเกินไปเลยก็ว่าได้ ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลยละค่ะ เจ๋งดีค่ะ แต่ว่าหนูอยากจะรู้ว่าทำไมถึงอุปการะหนูงั้นเหรอคะ ง่ายๆเลยนะ เราไม่ได้รวยมาตั้งแต่แรก ภรรยาฉันกับฉันโตมาในบ้านเด็กกำพร้า และหาทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเอง เราเคยเจอเหมือนกับหนูนะแคนดี้ แล้วเราอยากจะมอบชีวิตใหม่ให้หนูน่ะคำพูดของพวกเขาทำให้ฉันใจเย็น ดูเหมือนว่าพวกคิงสลีย์จะเป็นคนดี และตอนนี้ฉันก็อยู่ในครอบครัวที่รวยเวอร์วังของเขา แคโรไลน์หาสไตลิสต์สุดเก่งมาที่บ้านเรา แล้วก็ช่วยฉันเตรียมตัวสำหรับวันแรกที่โรงเรียนเอกชน นี่ฉันจะไปโรงเรียนหรือว่าไปเดินแฟชั่นเนี่ย น้องสาวพวกเรารวยที่สุดในโรงเรียนนะ เราก็ต้องดูสมฐานะหน่อยสิ อาคารเรียนดูหรูหรามากกว่าที่คาดเอาไว้ และฉันหยุดมองไปรอบๆไม่ได้เลย ว้าว น้ำพุช็อกโกแลตเหรอเนี่ย ฉันมัวแต่มองนู่นนี่จะไปชนใครเข้า แล้วคนนั้นก็ร้องออกมาด้วยเสียงที่คุ้นหูอย่างประหลาด โอ๊ยไม่นะ เป็นไปไม่ได้อะโอ๊ยเธอเหยียบรองเท้าราคาแพงของฉันนะ เดี๋ยวแคนดี้มาทำอะไรที่นี่อะยามคะ มีขอทานแอบเข้ามาในนี้เนี่ย มาจับไปทีค่ะ พอนาโอมิจับฉันได้เธอก็โวยวายใหญ่ แต่ว่าแทนที่ยามจะมาก็มีหนุ่มหล่อเดินมาหาเรา เป็นอะไรอ่ะ เธอไม่ใช่พวกเราอ่ะเธอจน เราต้องไล่ยายจอมปลอมนี้ออกไปนะพี่ พี่เหรอ อ๋อเขาคงจะเป็นแรมซี่แน่ๆ ฉันอยากจะยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าอภิมหาเศรษฐีอุปการะฉัน แต่ฉันไม่ทันได้พูดอะไร แคโรไลน์ก็พูดก่อน แคนดี้ไม่ใช่พวกจอมปลอม เธอเป็นคิงสลีย์แล้วเราก็เป็นพี่น้องกัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แคนดี้รวยกว่าฉันงั้นเหรอ ทีนี้ไปให้พ้นนะพวกงี่เง่า อย่าไปสนแฮร์รี่กับน้องงี่เง่าของเขาเลย พวกนั้นเป็นเศรษฐียาจก และพวกนั้นก็อิจฉาเราตลอดนั่นแหละ หลังเลิกเรียนแคโรไลน์ชวนฉันไปนั่งเจ็ตส่วนตัวไปกินครัวซองอบใหม่ๆที่ปารีสกัน และฉันก็มีแผนอื่นอยู่ ฉันซื้อเค้กแล้วไปที่บ้านเด็กกำพร้าเพื่อเล่นกับเด็กที่นั่น สวัสดีลูอิสอยู่ไหนเหรอ คงไปร้องไห้ใต้บันไดอีกแล้วอะหา ตอนฉันเจอเธอเธอก็ร้องไห้อยู่จริงๆอะเป็นอะไรไปเหรอจ๊ะ หนูเกลียดที่นี่ หนูรู้สึกแย่แล้วก็เหงามากเลย ฉันกอดเธอสัญญาว่าจะหาทางช่วย จากนั้นฉันใช้เวลาเย็นนั้นไปเตะบอลกับพวกเด็กๆ มีช่วงหนึ่งลิมูซีนคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้านเด็กกำพร้า แต่ไม่นานก็ขับออกไปเลย ฉันก็เลยไม่ได้สนใจอะไร นั้นพลาดมหันต์เลย เช้าวันถัดมานาโอมิให้คนทั้งโรงเรียนดูรูปของฉันที่เธอถ่ายเอาไว้เมื่อวาน ดูสิแคนดี้ไปอยู่กับเด็กกำพร้าอยู่ห่างๆเธอเถอะเผื่อมีเหานะ ลืมไปแล้วสินะว่าชีวิตที่บ้านเด็กกำพร้าลำบากขนาดไหนอะเอางี้ฉันเตือนความจำเธอนะมา แฮร์รี่ช่วยด้วยเยโรคจิตนี่เป็นบ้าไปแล้ว นาโอมิเธอเริ่มก่อนนะ ไปให้พ้นเลยเธอทำให้ฉันหงุดหงิดฉันยังเป็นเพื่อนกับเด็กที่บ้านเด็กกำพร้าทั้งที่รวยแล้วน่ะเหรอ ใช่แล้วไงอะงั้นเธอไม่ใช่พวกคิงสลีย์จริงๆเธอแตกต่างใจดี ฉันชอบนะ นี่ฉันคิดไปเองหรือว่าแฮร์รี่จีบฉันอยู่เนี่ย เราคุยกันตลอดคาบพัก โดยนาโอมิขุ่นเคืองแล้วก็ปรายตามองเรา ช่วงมื้อค่ำในเย็นนั้น ฉันตัดสินใจขอพ่อแม่บุญธรรมในสิ่งที่คิดมาสักพัก คือว่าอุปการะลูอิสด้วยได้ไหม เธอเหงามากที่บ้านเด็กกำพร้า เธอต้องการครอบครัวนะคะ โอ้ซึ้งมากเลยแคนดี้ เราสัญญาว่าจะเก็บไปคิดนะ แต่เอาไว้หลังกิจกรรมนะ กิจกรรมอะไรนะคะ เดี๋ยวก็ได้รู้จ้ะน้อง ไม่นานพวกเขาก็พาฉันไปที่งานเลี้ยงมื้อค่ำหรูหรา ดูเหมือนจะมีแต่มหาเศรษฐีกับทายาทเท่านั้นที่ได้รับเชิญ ตอนแรกพวกผู้ใหญ่ก็คุยอะไรน่าเบื่อกัน แต่แล้วทุกอย่างก็แปลกไปหมด ปีนี้ลูกชายของฉันเข้าร่วมในเกมนั้นด้วยนะ เป็นห่วงเขาจังเลยค่ะ ฉันเข้าใจจ้าแต่มันเป็นธรรมเนียมของเราเราไม่ควรแหกมันนะ ท้องไส้ฉันปั่นป่วนไปหมด ตอนที่พวกผู้ใหญ่ประกาศว่าจะคุยเรื่องพิธีกรรมลับบางอย่าง แล้วก็หมกตัวอยู่กันอยู่ในโถงใหญ่ ฉันเปิดประตูให้แง้มออกไปเพื่อแอบฟัง แต่แล้วก็มีคนเอามือแตะบ่าฉัน ฉันผงะ แต่ไม่นานก็เห็นว่าเป็นแฮร์รี่นั่นเอง ปาร์ตี้น่าเบื่อจังเลยออกไปจากที่นี่กันเถอะ ดวงตาสีฟ้าชวนฝันของเขาคงสะกดจิตฉัน เพราะฉันตกลงทันที เรานั่งกันบนหลังคาใต้ท้องฟ้าพร่างดาว แล้วก็คุยกันเรื่องทุกอย่างที่นึกออก นอกจากจะมีเงินในบัญชีมากแฮร์รี่ก็ใจดีมาก เราก็เลยเข้ากันได้โดยง่าย นายรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประชุมลับสุดยอดของผู้ใหญ่บ้างไหม แคนดี้ได้เวลาเธอรู้ความจริงแล้วนะ คนที่รวยที่สุดในประเทศเป็นสมาชิกภาคีลับแห่งหนึ่งนะ พูดจริงเหรอ ล้อเล่นนะดูหน้าตัวเองสิ <laughs> โอ้ยเกือบหลงเชื่อเลยนะเนี่ย <laughs> ตอนเรากลับมาที่ปาร์ตี้ผู้ใหญ่และลูกหลานกลับกันไปหมดแล้ว คุณและคุณนายคิงสลีย์จับมือฉันเอาไว้ แล้วเราก็นั่งที่เฮลิคอปเตอร์ จะไปไหนกันคะ ได้เวลาแล้วแคนดี้ เวลาอะไรอะพิธีเปลี่ยนผ่านจ้ะ มันเป็นประเพณีเก่าแก่ในภาคีลับของเรา อ้างอิงตามกฎ เด็กแต่ละคนจากแต่ละครอบครัวจะต้องเข้าร่วมเกมใหญ่ และผ่านบททดสอบทั้งหมดหลังอายุ 17 ปีน่ะ ความหนักหนาของสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ฉันขนลุกไปหมด แฮร์รี่ไม่ได้โกหก เดี๋ยวก่อนนะ เขาพาฉันไปที่หลังคา ฉันจะได้ไม่รู้ความจริงก่อนจะสายเกินไป แฮร์รี่เป็นพวกเดียวกับพวกเพี้ยนนั่นน่ะ ความจริงก็คือเราอุปการะเธอมาเธอจะได้เข้าร่วมเกมอันตรายครั้งนี้แทนแคโรไลน์ยังไงล่ะ เชื่อไหมล่ะ หนูรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว เพราะงั้นคุณก็เลยใจดีกับหนูนักอะแต่หนูไม่ร่วมฮังเกอร์เกมงี่เง่าของพวกคุณหรอกนะ ถ้าเธอผ่านบททดสอบทั้งหมด เธอจะเป็นคิงสลีย์ที่แท้จริง ความมั่งคั่งของเราจะเป็นของเธอนะ และเราจะอุปการะลูอิสด้วยนะพวกเขารู้ว่าจะต้องพูดยังไง ฉันอยากให้ลูอิสมีครอบครัว ก็เลยกล้ำกลืนศักดิ์ศรีลงไป แล้วก็รับข้อเสนอ เฮลิคอปเตอร์มาปล่อยฉันไว้บนเกาะแล้วก็บินไป ตอนนั้นกลางคืนแล้ว และฉันก็อยู่ในป่าพร้อมกับเด็กอายุใกล้กัน ฉันเห็นนาโอมิอยู่ด้วย พวกแรมซี่อุปการะเธอเพื่อให้เธอเข้าร่วมเกมนี้แทนแฮร์รี่แน่ๆ ฉันมองเขาผิดไปได้ยังไงนะ ไม่นาน พิธีกรของเกมไร้สาระนี่ก็ปรากฏตัวแล้วก็แจ้งภารกิจแรก พวกคุณจะต้องหาอาหารแล้วก็ถุงนอน แล้วก็ไปนอนพักในป่า ขอให้ผู้คู่ควรได้ใช้ เราได้ยินเสียงแตรแล้วก็รีบเข้าป่า ฉันล้มลงบ่อโคลนเพราะว่านาโอมิผลักฉัน เธอจงใจทำค่ะ ไม่ได้โกรธอะไรกันหรอกนะ แต่พ่อแม่บุญธรรมจะส่งฉันกลับบ้านเด็กกำพร้าถ้าฉันแพ้ ฉันไม่ได้พยายามเอาคืนเธอเพื่อออมแรงเอาไว้ หลังจากนั้นฉันก็เดินร่อนเร่ในป่ามืดอยู่หลายชั่วโมง จนเจอถุงเสบียงมัดอยู่บนยอดต้นไม้ กิ่งไม้มันข่วนหน้ากับมือฉันเจ็บมาก แต่ฉันก็ปีนไปหยิบกระเป๋าได้ ฉันกำลังจะเตรียมตัวนอนก็ได้ยินเสียงแซกๆในพุ่มไม้ ฉันกลัวว่าจะเป็นหมีซ่อนอยู่ แต่แล้วฉันก็เห็นว่าเป็นใคร และฉันคิดว่าขอเจอหมีดีกว่า แคนดี้ ฉันเสียใจด้วยเรื่องที่เธอต้องเป็นของเล่นในมือของพวกคนรวยนะ พวกเขามีทุกอย่างเลย ก็เลยสรรหาวิธีมาสร้างความบันเทิงให้ตัวเอง ฉันไม่ยอมร่วมเกมนี้ พ่อแม่ก็เลยอุปการะนาโอมิ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยนะ ทำไมฉันต้องเชื่อด้วยล่ะ ไปซะเถอะ ฉันมาเพื่อเธอนะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ คราวนี้ไม่แล้ว นายรู้ว่าลัทธิของพ่อแม่นายและเพื่อนๆเลวร้ายขนาดไหน แต่ไม่เห็นทำอะไรเพื่อหยุดเลย ฉันต้องดูแลลูอิส ฉันเข้าถุงนอนไปแล้วแฮร์รี่ก็มีแต่ต้องไป ในตอนเช้ารอบที่สองก็เริ่มขึ้น ฉันต้องข้ามไปที่อีกฝั่งของแม่น้ำ น้ำทั้งเย็นแล้วก็กระแสน้ำก็เชี่ยวกราก ก็เลยไม่ง่ายเลย ฉันเจอขอนไม้แล้วก็ไปถึงอีกฝั่งจนได้ พิธีกรรอเจอฉันอยู่ตรงนั้น ผู้เข้ารอบชิงคนที่สองมาแล้ว คนอื่นๆต่างทำภารกิจแรกไม่สำเร็จ และตอนนี้เธอจะต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ และเราจะได้รู้ชื่อผู้ชนะครั้งนี้ เขาพยักหน้าไปทางเวทีเล็กๆ นาโอมิอยู่ตรงนั้นแล้ว เธอถือไม้บางอย่างเอาไว้อยู่ มาถึงนี้เลย มาตัดสินกันไปเลยว่าใครเก่งกว่ากันเนี่ย ขอรับคำท้า หลังเวทีประหลาดของเรายกขึ้น พิธีกรก็ประกาศว่าใครที่ผลักคู่ต่อสู้ลงไปได้จะชนะ ฉันตั้งท่าเตรียมสู้ และกำลังจะโจมตี แต่ก็เห็นว่าเราโดนถ่ายเอาไว้อยู่ ฉันนึกภาพพวกคิงสลีย์แล้วก็ไฮโซใจซามนั่นกำลังดูพวกเราอยู่ก็โกรธมาก ฉันไม่สู้เธอหรอก ได้ยินไหมไอ้พวกมีแต่เงิน ฉันไม่ใช่ละครลิงนะ เฮ้อแบบนี้หวานเลย นาโอมิเดินมาหาฉันอย่างเด็ดเดี่ยว แต่แล้วจู่ๆก็หยุดแล้วก็ทิ้งอาวุธลงไป รู้ไหมแคนดี้ ฉันนึกถึงตอนเราเด็กๆเลย เราไม่เคยเข้ากันได้เลย แต่เราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ พวกไฮโซใจซามจะไปไหนก็ไปเลยอะ <laughs> ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะพูดแบบนี้นะ แต่ฉันอยากกอดเธอจัง บ้าเอ้ย ปีนี้เราไม่มีผู้ชนะ ส่งฮอมาเลย ไม่นานผู้เข้าร่วมทุกคนก็โดนพาออกจากเกาะ พวกคิงสลีย์ดุด่าฉัน แคนดี้ เธอมันไร้ประโยชน์อะ เธอทำครอบครัวเราเสื่อมเสีย เธอไม่ใช่คิงสลีย์ที่แท้จริง รู้ไหมคะ ดีใจที่ไม่เป็นนะ พวกเขาไม่เคยรักฉันและส่งฉันกลับบ้านเด็กกำพร้าในวันนั้นเลย นาโอมิก็โดนเหมือนกันน่ะ ฉันต้องคิดถึงความรวยแน่ แต่รักษาจริยธรรมของตัวเองเอาไว้ดีกว่า เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นด้วยกับเธอนะ ทันใดนั้นเองลูอิสก็เข้ามาในห้องแล้วก็ดึงฉันเข้าไปกอด พี่ดีใจจังเลยที่กลับมา พี่เหรอ อ๋อ วินาทีนั้นฉันก็รู้ตัวว่ามีครอบครัว ดีใจที่ได้กลับมาเหมือนกันนะจ๊ะ2-3 วันหลังจากนั้นนาโอมิก็เอาวิดีโอที่แฮร์รี่บอกคนทั้งโลก ว่าพวกเศรษฐีสร้างภาคีลับขึ้นมา แล้วก็จัดเกมผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กขึ้น เรื่องมันใหญ่มากจนตำรวจลงเลยละค่ะ พวกเขางานเข้าหนักแล้วล่ะค่ะ <laughs> จากนั้นวันหนึ่งจู่ๆแฮร์รี่ก็มาที่บ้านเด็กกำพร้า ฉันอาจจะเป็นแค่เศรษฐียาจก แต่ฉันอยากจะพิสูจน์ว่าฉันเป็นคนดีนะ โอ้ขอเดานะ นายชวนฉันเดทเหรอ ฉันจะไปที่นายเตะบอลชนะเราอ่ะ หรือว่ากลัวจะตัวเปื้อนล่ะ ได้เลย จะโชว์ฝีมือให้ดูเอง